สวัสดีครับ วันนี้นะครับ EngineerBaanbaan นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ในส่วนของ stepping motor นะครับ แล้วก็ stepping driver นะครับ ที่ทาง EngineerBaanbaan ได้ทำการจำหน่ายอยู่นะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ มีสต็อกไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณเท่าที่เห็นนี้นะครับ ก็แต่ของก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ แต่จะสต็อกจำนวนไม่เยอะนะครับ ก็จะมีอยู่ มอเตอร์ 4 รุ่นนะครับ แล้วก็ driver 3 รุ่นนะครับ มาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวเล็กสุดนะครับ อันนี้จะเป็น nema17 นะครับ ตัวนี้ หน้ากว้าง น่าจะอยู่ประมาณ 42 มิลนะครับ ถ้าจำไม่ผิด 42 คูณ 42 แล้วก็แกน 5 มิลนะครับ ตัวนี้ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ สายสามารถถอดแยกได้นะครับ สายเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ ถอดแยกออกก็จะเป็น แบบนี้นะครับ สาย ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับ ตัวนี้ มอเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้กับ driver ตัวนี้นะครับ driver ตัวนี้เป็น tb6600 นะครับ ชิปเบอร์ tb6600 ใช้ไฟตั้งแต่ 9 ถึง 42 โวลต์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ กระแสได้ที่ กระแสสูงสุดนะครับ peak current ได้ 0.7 ถึง 4.0 แอมป์นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ สำหรับ driver สำหรับ มอเตอร์ nema17 นะครับ เราก็จะดูตามกระแสนะครับ ในการเลือกมอเตอร์กับ driver นะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะครับซองพลาสติกแบบนี้ โอเค ตัวนี้นะครับ ผ่านไป 1 ตัว แล้วก็ตัวที่ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวขายดีนะครับ เป็นรุ่น nema23 นะครับ หน้ากว้าง 57 คูณ 57 นะครับ หน้าแปลน แล้วก็ยาวก็ 57 นะครับ ความยาวจะนี่ 57 เหมือนกันนะครับ 57 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้เพลา แกนเพลา 8 มิลนะครับ ความโต ตัวนี้ 1.2 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ 1.2 นิวตันเมตร กระแสอยู่ที่ 2.5 แอมป์นะครับ ตัวนี้เวลาเราเซตกับ driver ก็ ต้องเลือกให้มันเป็นตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น 2.5 หรือ 2.6 เอาใกล้เคียงนะครับ มันไม่มีเป๊ะๆหรอกนะครับ บางอันก็เป๊ะก็มีนะครับ ตัวที่ 2 เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ nema23 1.2 นิวตันนะครับ ตัวละ 580 นะครับ ตัวนี้ 580 บาท โอเค อันนี้ก็จะมีหลายตัวหน่อยนะครับ ขายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนตัวถัดไปนะครับ step motor ตัวที่ 3 นะครับ รุ่นที่ 3 ก็จะเป็น nema23 นะครับ nema23 ตัวนี้ 3.5 นิวตันนะครับ หน้าแปลน86 นะครับ ตัวนี้ อันนี้ 86คูณ86 นะครับ ความยาวความลึกนะครับ ความยาวตรงนี้จะอยู่ที่65 นะครับ ตัวนี้ยาว 65 แกน 14 มิลนะครับ ตัวนี้แกน 14 มิล มี ริมให้เรียบร้อยนะครับ สะอาดสดใสเลยไม่มีสนิมเลยนะครับ เงาวับ นะครับ ตอนนี้เหลือ 2 ตัวนะครับ แต่ก็จะสั่งมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าพอจะหมดเราก็จะสั่งมาเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ขนส่งมันจะช้าหน่อยนะครับ ส่วน driver ที่ใช้กับ nema 34 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ รุ่น dm86 เอ้ย ขออภัยครับ dm556 นะครับ ตัวนี้ตัวละ 600 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องดูแต่ละล็อตด้วยนะครับ บางล็อตมันก็ราคาไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องปรับตามนิดนึงนะครับ นี่เราก็จะปรับสวิตช์ตรงนี้นะครับ ในการปรับกระแสแล้วก็ stepper นะครับ stepper จะเป็นตัวนี้ กระแสจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้า stepper เนี่ย อ๋อ stepper เป็นข้างล่างนะครับ ขออภัย ตัวนี้เป็นกระแสนะครับ เราก็ดูชื่อสวิตช์ตามนี้เลยนะครับ สวิตช์8ตัว ครับ อันนี้ แรงดันที่ใช้นะครับ 20 ถึง 50 โวลต์ DC นะครับ ตัวนี้ 20 ถึง 50 โวลต์ DC นะครับ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ dm556 โอเค ส่วนสเปค รายละเอียดนะครับ ถ้า สงสัยตรงไหนก็ ทักสอบถามได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้งไลน์ทั้ง ในช่อง EngineerBaanbaan นะครับ MakerShop นะครับ แล้วก็มีช่อง Shopee นะครับ โอเค ตัวที่ 3 ผ่านไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวใหญ่สุดเท่าที่มี ของ EngineerBaanbaan แล้วนะครับ ที่ขายนะครับ ก็จะเป็น nema 34 8.5 นิวตันนะครับ โอเค สำหรับสินค้า เจอบ้านนะครับ แล้วก็ MakerShop ก็มี นี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก PWM board นะครับ ที่เอามาขับ ของ Step Motor นะครับ อันนั้นก็ มีตัวละ 450 บาทนะครับ ก็มีเหมือนกัน พวกบอร์ด Mark 3 USB นะครับ โอเค Mark 3 USB แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู อันนี้เป็น ที่ นะครับ ตัวนี้ที่ทำคลิปไปหลายๆคลิปนะครับ ตัวละ 450 บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็มาดู Mark 3 Mark 3 ผมก็จะมาเป็นเซตแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายมินิ CNC นะครับ สายเครื่องแกะสลักนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ราคาไม่แน่ใจว่าปรับไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับ จะอยู่ประมาณ 600ถึง700 บาท 600 100 กว่านี่ ขอดูอีกทีหนึ่งนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ใน Shopee ก็มีนะ ขายได้อยู่ ใน Shopee จะเป็นบอร์ดแบบนี้นะครับ แดง USB ที่มี น้อย ด้วยนะครับ นี่ driver นะครับ แผ่น driver ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับจะประมาณนี้นี่ของ Mark 3 นะครับ โอเค เดี๋ยว แกะให้ดู บอร์ดนี้สวยมากนะครับ นะผมใช้มือเดียว ถุงมันฟิตมาก ฟิตพอดีเกิน โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คือ Mark 3 USB นะครับ สำหรับสายเครื่องแกะสลักนะครับ ใช้กับโปรแกรม Mark 3 ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ มาแนะนำ ทางราคาแล้วก็สเปคของอุปกรณ์ให้ดูนะครับ ที่ บ้านมีอยู่นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้ามีใครสนใจ ราคาแบบ ขายแบบบ้านๆกันเลย แล้วก็เอาไปทำโปรเจกต์หรือว่าเอาไปศึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอเค ผมก็ ขอ เพียงเท่านี้นะครับ ชมใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Engineer บ้านๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ